ถานีสายใต้ผมจบไปไหนเป็นไปไหนวะเป็นะไรวะรวัลชุมพรครับรับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงพระตำหนักกรมหลวงชุมพรนะครับด้านหลังนี้เรามาไหว้กรมหลวงชุมพรเพื่อเป็นสิริมงคลต่อพวกเรานะครับที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดนี้นะครับ ขึ้นไปจุดชมวิวเขาแม่ตีครับทำไมต้องเดินคท่เพจากว่ารถหมดแรงรถมันท้อแท้ก็เลยต้องเดินขึ้นแทนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไกลเราจะมาดูกันว่ามันจะไกลหรือเปล่าต่อไปเราจะไปเขาม่ตีเลเวลสองนะครับซึ่งนี่แค่เลเวลหนึ่งครับยังได้วิวที่เป็นขนาดนี้นะครับต่อไปเราจะขึ้นไปเลเวลสองเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะขนาดไหนตามนะครับ ครับอยากให้รับชมบรรยากาศนะครับเพราะมันสวยงามถึงขั้ถึงขั้ตาแค่ไหนครับติดว<า>ิลลแบบต้องขวากันขวาไปซ้ายนะครับโอ้โหจะจเจอวิวนี้สวยงามที่สุดในประเทศไทยที่หนึ่งเลยได้ว่าได้ครับทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักกันครับเราเลยอยากแ<ด>นะนำมากครับอ<ด>้าวานี้มงแลคใส ชวนเขาเจดีครับและนี่คือท่าเดียร์พาบรรทุกใหญ่มากและเวิดามมากๆครับแลเนี่ยอยู่บนจุดชมวิวที่ดีด้วยครับท่นนผมถึงทอนเลยก็่ว่าได้ครับ អ្នកទៅដាក់ជាពេលតែម្តងទៅទេរពោលនូវក្តីខ្វះខាត สวัสดีครับตอนนี้เราพวกเราได้เดินทางมาถึงเกาะพิทักษ์แล้วครับซึ่งมอยู่ที่พักที่พวกเราพักกันซึ่งเดินทางก็ใช้เรือข้ามฟากมาครับ,รบแล้วน้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่หลแล้วก็ไม่นานเลยแต่ไม่ถูงบรรยากาศว่าน่าพรบท่าองไปตรงนี้มีหลายเกาะที่เราเห็นมากเลยครับและยุงก็ไม่มีครับประเดน็นสุดยอดครับไอ้ย่าหลักย่า สวัสีครับสวัสดีครับสภาพดีครับเ,เป็นไงสว่สครับโลครับเดี๋ยวนอนกันวันนี้เราก็จะนอนนะวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับเนี่ยครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับพวกเราก็ตื่นขึ้นมาเพราะเนี่ยครับฝนตกนเราก็เพิ่งเดินออกจากที่พักครับกำลังจะลัดเข้าไปในป่าเพื่อจะข้ามสะพาน,านไปไกลฮะใช่<ม><า>ข้ามไปอีกฝั่งเลงของผมไปดูหาดนะครับครับโอเคครับไปครับ ที่เราเดินป่ากันมาเมื่อกี้ครับเราก็ได้มาถึงอีฝั่งนะครับฝั่งที่เราเข้ามานี้จะเรียกว่าหาดสวนอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนี้จะเป็นหาดทรายนะครับซึ่งสวยมากเพราะไม่มีไม่ค่อยมีคนมากันเลยตามมาเลยครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็กําลังจะเดินทางกลับจากจุมพอไปกรุงเทพนะครับจากสถานีรถไฟหลังสวนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตรวจตัวกันนิดหน่อยได้มีการเสิร์ฟอาหารด้วยอาหารน่ากินมากครับดูอา,ารเราก็จะกินข้าวแล้วก็เดินทางไปยาวๆเลยครับได้เวลลาากับมีทีท